อ่าเจมีไนน์โฟร์ทคะมาร่วมงาน King Power เออ
อะไรครับไม่ได้ยิน
เป็นไงบ้างครับผมขึ้นรถแห่ลูกขึ้นรถแห่เป็นไงบ้าง
วันนี้เนาะเราได้ขึ้นขบวนแห่รถด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นเอ่อบรรยากาศที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตที่อยู่บนรถแห่แล้วก็มีคนแบบว่าฉีดน้ำใส่
เออ
สนุกมากเลยนะผมชอบแบบว่าชอบมากเลย
เดินมาเป็นไงเอ่ย
รู้ไหมรถแห่ที่เราขึ้นเป็นเป็นรถแห่ของภาคไหนยังไง
อ้าวพี่นี่
เรา
ลงขบวนปะเนี่ย
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
พี่กับทำผมตก
เออรู้หรือเปล่า
จริงป่ะเนี่ยพี่เหรอพี่ขอโทษด้วยครับผม
รถนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
บวชเลยเป็นของภาคของภาคใต้
ครับขบวนของเรามีปลาโลมาด้วยภาคใต้ใช่ก็
อ่าเออ
เออ
ของเราจะเป็นขบวนสุดท้ายใช่แล้วก็จะมีพี่ๆพี่เกสพี่เอ่อนางงามพี่ยาย่าอะไรพวกนี้ที่
ใช่
อยู่ในขบวนด้วยก็สนุกครับแล้วก็มีเป็นบรรยากาศที่เราอยู่บนรถแล้วก็มีแฟนคลับฉีดน้ำเราครับก็สนุกดีครับ
ไม่บ่อยเนาะสำหรับการขึ้นรถแห่แล้วเต้นอะไรแบบนี้
ไม่เคยนะไม่ไม่บ่อยไม่น่ามีใครได้ทำใช่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก เออเออเคอะเคอะเขินเขินยังไงไหม
เออนะ แล้วเราขับรถไปใช่ไหมตั้งแต่อนุสาวรีย์ก็จะมีแฟนคลับก็เป็นแห่เป็นขบวนเลยเต็มไปหมดเลยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีนะเออสนุกดี
เออ เป็นปีแรกของสงกรานต์ที่เปิด
เรา
เปิด
เปิดเปิดประสบการณ์ใหม่ของเรา
เปิดประสบการณ์นะใช่
เออ
เราสู้แดดแค่ไหนบ้างสู้แดดมาเมื่อกี้แดดเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกแตก
สู้แดดไหม
สู้แดดสู้แดด
อ๋อ
สู้แดดไหม
สู้แดดไหมอ๋อสู้ครับสู้สู้เลย
รู้สึกแตก รู้สึกแตกรู้สึก
ไม่ไม่ไม่ได้ยิน
เราเห็นคลื่นแฟน
ขอขำแป๊บนึง
คลื่นมหาชนที่แบบเออเป็นสงกรานต์
วิ่งตามเดินตามขบวน
ใช่ใช่
เอ้ยแดดทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เป็นยังไงบ้าง
เออเพราะว่าเราใครฮอตกว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เรากับแดดใครฮอตกว่ากัน
ฮอตก็แดดก็ผมนี่แหละอ่า
เออ
หยอกหยอกหยอก
อ่ะเดี๋ยว
ชอบชอบ
อะไรนะครับ
เปียกหรือยังเปียกหรือยัง
เปียกครับเมื่อเช้าเพิ่งอาบน้ำเอง
อ่ะเอาอย่างงี้
หยอกหยอก
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยว
ถามว่าเปียกไม่นับว่าเปียกใช่ปะ
เดี๋ยวเทศกาลนี้ยังมีอีกที่นี่ยังมีอีกหลายวันเดี๋ยวฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาหน่อยค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปียกนะครับอาบน้ำไม่พอแล้วอยากจะเปียกอีกก็มาสนุกอ่าม่วนหนุกสุขครับนะครับที่ King Power รางน้ำสงกรานต์ Festival นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมแล้วก็จัดขึ้นวันที่ สิบสาม นะครับถึง สิบหก เมษายนนี้นะครับก็มาช็อปมากินกันได้นะครับมีหลายอย่างให้ทำเลยช่วงนี้ก็กินนะ
เออใช่ใช่
อ่า
โอ้เมื่อกี้กาอ่านเลยนะเพื่อน <laughs> แต่ดีดี
นะก็อ่านไง ชื่อมันจะได้ชื่อมันจะได้ครบไงกลัวไม่สถานการณ์ไม่ครบไง
เออ
ใช่จ้างมาต้องคุ้ม
โอเคอ่ะเดี๋ยวถามเจมีไนน์ก่อนเลยวันนี้เจมีไนน์เรามาร่วมโชว์หรือว่าเรามาติ่งใครหรือเปล่าวันนี้ วันนี้เรามาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งพี่เจฟ
แล้วมาติ่งใครหรือเปล่าเหรอ
เออ
มาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งติ่งพี่เจฟครับ
เออ
เออจริงๆตอนนี้พี่เจฟโชว์อยู่แต่เนี่ยมาสัมภาษณ์แต่ก็ได้ยินเสียงตีของพี่เจฟอยู่
เออ
แต่แต่
งดงามมากครับงดงามมากแล้วก็มีพี่นนทนนท์ซึ่งเดี๋ยวจะมาตอนเย็น
อ่า
อ๋อมีพี่นนท์ด้วย
นี้ครับ ถูกต้องแล้วใช่มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่แค่พี่เจฟพี่นนท์มีเยอะมากครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับที่ King Power นะครับ
แต่อย่างตัวเราเนี่ยตอนนี้คือเราอยากจะไปอยู่หน้าเวทีไหม
อยากครับ ไปได้หรือยังครับ
สามารถก่อน
อ๋อครับ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเกิดพี่นนท์เราทันเนี่ยเราจะไปอยู่ดูพี่นนท์หน้าเวทีไหม
ดูก่อนครับว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องมีงานต่อ
อ่าแต่ถ้าไม่มีนี่คือแน่นอนใช่ป่ะ
แต่ติดตามแน่นอน อะไรนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีงานนี่คือแน่นอนตอนนี้อยู่หน้าเวที
ติดตามแน่นอนนะติดตามแน่นอนไม่มีงานก็ดูผ่านเอ่อ TikTok ไอ จี อะไรเต็มไปหมดเลย
เอ่อวันนี้น่าดูสดชื่นนะได้ขึ้นเวทีกับพี่เจฟ
อ๋ออ๋อน่าดูสดชื่นเหรอครับเอ่อใช้ ใช้ <laughs> เอ่อใช้ ใช่ใช้ product ใช้ product
เขาสัมภาษณ์อยู่เมื่อกี้เงียบเออ
เออ
อย่าเออมัน
เออ
เก่งใครก็ได้เป็น
อ่าโอเคอ่ะ
ไม่มีใครพูดเลยนะ <laughs> พูดอยู่เดียว
เมื่อกี้เมื่อกี้โฟร์ทยังคุยกับแม่ซื้อ
อ่าใช่ครับ
อ่ะโอเคสงกรานต์เนอะพวกเราแบบว่า <laughs> สงกรานต์เนอะนอกจากวันนี้แล้วพวกเรามีแผนที่จะไปสาดน้ำที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
สาดน้ำที่ไหนนะครับ
อืม
ก็ ผมว่าผมอยากไปใช้เวลากับครอบครัวเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไปแบบว่ากินข้าวไม่ได้ไปไหนมาไหนกับครอบครัวนานแล้วก็เลย
อ่า
วันที่สิบสี่มันจะเป็นวันครอบครัวมั้งผมก็เลยเออถือโอกาสพาไปเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงฉลองดีกว่าพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานนะผมก็อาจอาจจะไปหลังจากนั้นอะไรถ้าว่างก็จะไป
โอเค
แต่ว่าถ้าสาดน้ำก็เนี่ยเดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ได้สาดพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
อ่ะพรุ่งนี้สาดแน่นอน
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวสาดแฟนคลับเอาแล้วกัน
โอเค
ใครใครไม่ให้สาดก็บอกนะเพราะว่าอยากให้ได้รับอนุญาตก่อนแล้วค่อยสาด
อ่าโอเคอ่าแล้วเจมส์ล่ะเจมส์
เจ๊มาสาดใคร
จะไปสาดน้ำ
อะไรนะ
มีสาดน้ำที่ไหนยังไงไหมคะลูก
ไหมคะ
เดี๋ยวจากที่รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผมจะสาดแทน
โอ้โหสาดโอ้โหสาดคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอ
<laughs> สาดไม่สนลูกใครอยู่แล้ว
เออเอา
อ๋อ
สาด
เออแป๊บนึงเขาคือแม่ผม
สาดพ่อสาดแม่ไม่
สาดไม่สนแม่ใครอยู่แล้วนี่
เออเขาเรียกว่าสาดไม่สนลูกคุณปู่คุณย่า
เออใช่
เขาเรียกว่าสาดแม่
เออ ใช่ใช่สาดสาดไม่สน
แต่ว่าแต่ว่าใครเจอเจมส์โฟนก็คือสามารถที่จะสาด
ใครทั้งนั้น
สาดได้ครับ
น้ำได้กรุบกรีบ
สาดได้สาดได้ผมอนุญาตให้สาดเลยถ้าสมมติใครเจอผมนะในช่วงสงกรานต์นี้นะสามารถสาดได้
ไปเดินที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ในงานตอนนี้สัมภาษณ์ก็สามารถสาดได้
อนุญาตแล้ว ใช่
อย่าพึ่งเนาะ
ผม
<laughs>
พร้อมพร้อมพร้อมโดนสาด บอกแล้วว่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ก็เตรียมน้ำแล้วนะ
สาดมาสิครับ
เอา สาดไปเลยเอาสาดไปเลย
เรามีเรามีไปรดน้ำที่ขาหรือยังคะ
รดน้ำพี่ถาแล้วครับพี่ถาน่าจะตอนนี้น่าจะหยุดพักอยู่แต่ว่าใช้เวลาพักผ่อนอยู่เดี๋ยวค่อยไปสวัสดีปีใหม่พี่ถา
เออ
หลังจากนี้ครับ
อ่า รู้สึก คนนั้นไปแล้วรู้สึกว่าคือช่วงนี้เราแบบว่ามีความแบบคึกคักคึกคักแล้วเห็นเจมีแบบว่าเต้น TikTok
อ่า
ผมเต้น TikTok
เออใช่ไหม
เต้นเพลงอะไรคุณเต้นเพลงอะไรเมลอนหรือเปล่า
เออเมื่อวานนี้ TikTok แรกอ่ะ
ไม่ใช่เมลอนนี่ก็จะเมลอนอย่างเดียวเลย
เมลอนเนี่ยเมลอนเนี่ยมีแต่คน request นะ
วันนี้แฟนคลับเขารอหนีผมแล้ว แฟนคลับที่เดินมาเมลอนเมลอนเมลอน
เออ
เออเมลอน
อ่าฟังยังฟังยัง
อะไรครับ
เมลอนฟังหรือยัง
ยังไม่ฟังครับผมผมไม่เคยฟังนะแต่ว่าผมได้ยินประจำเลยแต่ว่า
เมลอนยังไงเมลอนลอง
อ่า
เออพี่ช่างแต่งหน้าเขาจะเปิดให้ฟังตอนที่มาแต่งหน้า
มันเป็นเพลงเหรอ
แล้วเขาก็จะ
เดี๋ยว
ตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสังเสร็จเดี๋ยวสังเสร็จเราสามารถเต้นโชว์เลยไหม
อ่าได้
อ่า
เต้นโชว์ตอนนี้ก็ได้เพราะว่า
เออ
กำลังอยู่อยู่เป็น feel อยู่
กำลังอยากเต้นเลยใช่ป่ะ อ่ะ
เต้นสิ
แล้ว
โอเค
เต้นเลย
เพื่ออะไรแล้วผมได้อะไรผมได้อะไรจากสิ่ง
อ่ะ เดี๋ยวพี่ตบมือดังที่สุดเลยให้พี่ตบมือดังเลยอ่าโอเคค่ะเมลอนมา
ที่ตบมือดังที่สุด อ่า
ไปเลยเพื่อน
อ่าเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
พี่ตบมือกันทำไม
แต่ว่านอกจากพี่โฟจะเต้นเมลอนเราพี่เจมส์คะใน TikTok พี่เจมส์ที่เต้นเพลงเกาหลีเนาะเบเบ้มัน
อ๋อเต้นเพลงเกาหลี
อ๋อ Baby Monster
เอ อใช่ไหม
มันเต้นเพลงอะไร
ไม่ต้องพูด
อ๋อ
อ่า
อ๋อไม่ต้องอ๋อผมไม่ต้องพูด
ไม่ใช่เพลง
อ๋อ อ๋อเพลงชิ อ๋อ อ๋อเขาเต้นเพลงชิ
เออ ใช่เป็นไงคะ
เดี๋ยวต้องไปส่องแล้ว
คือคือคือตอนนี้คือจะผัดเป็น
เออ
main dance
ถ้าผันเป็น main dance เหรอครับเออถ้าเป็นได้ก็อยากเป็นครับผม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซิงแรกอาจจะยังไม่ได้ dance เต็มที่เดี๋ยวซิงสองนี่คือเจมีไนน์ dance แน่นอน
อาจจะอาจจะลองดูก่อน
แปลว่าคนนี้เตรียมแล้วนะคนนี้รอ
เออ
เอ้ย
แล้วนะ
แต่คนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามาสาย
รอชิ
dance แล้วเขาจะไปวงการ T-pop แล้ว
เอ อ
เอ้ยเดี๋ยวผม
การโหลจะลงวงการ
เขาจะไปแบบเออ
เดี๋ยวผมลุยตลาด T-pop แล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปเข้าวงอะไรนะบัสอะไรเต็ม LYKN อะไรเต็มไปหมดเลย
เอ้ยไม่เข้าสิเข้าอะไรล่ะเข้าไปผมก็ drop สิ ผมก็สู้เขาไม่ได้
อ่ะงั้นแสดงว่า แสดงว่าพรุ่งนี้จะไป dance ฉ่ำกับ LYKN
ฮะ
พรุ่งนี้จะ dance ฉ่ำกับ LYKN เลย
ใช่ไหมอยู่เวทีเดียวกันนะพรุ่งนี้
อ๋อใช่ครับก็อยู่เวทีเดียวกันนะพรุ่งนี้ฮะกับ LYKN
ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็พี่ถามหน่อยวันก่อนเมื่อตอนต้นเดือนเนี้ยมันมีดราม่าเนาะที่เราโพสต์ขึ้นมา
อ่า
ครับผม
เป็นไงบ้างครับตอนเรา
อ่า
คือ
ผมว่ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะยอมรับ เขาเรียกอะไรการอ่าความคิดเห็นของทุกคนนะเพราะว่าผมอะก็ผิดด้วยแหละที่เออไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ดูให้ดีไม่ตรวจเช็คให้ดีอะไรก็เสียใจมากเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้สึกผิดเลยนะไม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกไม่แล้วไม่ทำอะไรเลยนะผมรู้สึกผิดเลยผม อ่าวันนั้นอะผมไม่กล้า ไม่กล้าพิมพ์อะไรลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละจริงๆไม่อยากไม่อยากไม่อยากพูดแล้วอะไร
แสดงว่าความหมายแสดงว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันที่รู้สึกผิดด้วยเหมือนกัน
รู้สึกรู้สึกผิดมากครับผมผมผมยืนยันแล้วผมแบบว่า
เรา
พูดเสมอว่าเออผมสนับสนุนไม่ว่าความรักครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามผมรู้สึกว่าการที่เขาบอกว่าเออเราไม่ให้เกียรติอ่าเพศอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกเสียใจมากเลยครับเพราะว่าผมให้เกียรติพี่ๆทุกคนครับพี่ๆทุกคนน่ารัก
แต่แฟนๆของเราเขาก็ออกมาปกป้องเหมือนกันเพราะว่าจริงๆวันนั้นก็มีความสนุกด้วยแล้วก็ทำไมเทศกาลสงกรานต์เล่นอย่างนี้เนาะตรงนั้น
ใช่ ใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับก็นั่นแหละผมก็รู้แล้วว่าผมทำพลาดอะไรแล้วผมก็จะไม่ไม่ทำอีกครับขอบคุณมากที่เออบอกกันใช่ถ้ามีอะไรบอกผมผมมาได้เลยด่าผมมาได้เลยผมอ่ายินดียอมรับเต็มที่เลยครับก็แต่ว่าก็อย่าแรงมากนะครับใช้คำนี้มาก
โอเคอ่ะเจมส์โฟร์
เออ
ถ้าอย่างนั้นบอกแฟนๆเนาะอัปเดตซีรีส์หน่อย
อัปเดตเรื่อง อัปเดตเรื่องซีรีส์หน่อย
อัปเดตเรื่องครับก็มีซีรีส์ครับชื่อว่า My Love Pick Up พระจันทร์มันไก่
เขียนรักด้วยยางลบ
หยอกหยอก
เป็นยังไงบ้างคะเห็นข่าวได้ข่าวว่าปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้วครับปิด
แล้ว
อ่า
กล้องแล้วพร้อมจะเอ่อเรียกว่าอะไร พร้อมจะตัดต่อแล้ว
ไม่ตัดต่อไปแล้ว
ตัดต่อแล้วด้วยเหรอ
ต่อแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ให้ทุกคนดูแล้ว
อีพีหนึ่งเลย
ก็อยากให้ทุกคนติดตามรอกันแล้วกันนะครับ ไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วก็สนุกอย่างมากแน่นอนครับ
โอเคงั้นฝากผลงานของเรา
มีโอกาสได้เห็นอะไรยังไงบ้างหรือยังครับเออมีโอกาสได้เห็นกันบ้างหรือยัง
เออ
อ่ายังครับ
ยัง
ยังไม่มีครับเพราะว่าเราอยากลองดูพร้อมคนดู
แอบลุ้นอยู่แล้วเพราะว่าแบบเวลาถ่ายมันก็ถ่ายถ่ายแบบสลับสลับกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
มันมี spoil อะไรได้บ้างออกมาได้บ้างครับ
spoil เหรอ
อืม
มีอะไร spoil บ้าง
มีเพลงครับ
เออ
มีเพลงเยอะมากๆ ไม่แพ้แฟนผมเลย ก็เป็นเพลงที่ดีมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนไปฟังครับ เป็นเพลงที่ผมรู้สึกถูกจริตกับผมมากๆด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนรอฟังครับ เป็น โอ เอ ส ที ทั้งของผมแล้วก็ทั้งของผม
โอเค
มาพี่
อ่ะฝากฝากฝากพวกเราหน่อยละกันค่ะฝากทั้งเราผลงานของเราทั้งคู่
ครับเอ่อก่อนอื่นนะครับฝากงานนี้นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับม่วนหนุกสุขครั้งนะครับจะมีถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับก็จะมีศิลปินมากมายเลยเดี๋ยวจะมีพี่ๆในค่ายเราด้วยครับมาอีกสองวันครับก็ฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็มีซีรีส์ใช่ครับเจมีไนน์ก็ชื่อ My Love Pick Up นะครับเขียนรักด้วยยางลบตอนนี้น่าจะใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับก็ฝากด้วยครับแล้วก็มีเพลงครับเพลงใหม่ของเราที่เพิ่งออกเลยครับชื่อว่าอะไรครับเจมีไนน์
เออของคุณชื่ออะไรครับ
ของผมชื่อโฟร์ทครับ
เออใช่ผมชื่อเจมีไนน์ครับข้ามอะไร
ล้อเล่น
ชื่อเพลงสิ
อ่ะ
นั่นคือ
ชื่อ
กลับบ้านไป
เดี๋ยว ไปไป
แล้ว
ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่เอ่อลงเป็นเพลงแรกของนามศิลปิน Riser Music ครับ
ใช่
ก็ของผมจะเป็นใกล้เกินครับ Too Close to Handle ครับ ของคุณเป็นอะไรครับ
ใช่ผมเป็น
ของคุณเป็นอะไร
ผมผมตอบไม่ถูก
ของคุณเป็นเพลงอะไร
เอ่อของผมชื่อเพลงว่า Candidate นะครับเพลง Thailand ก็สามารถฟังได้ที่ YouTube นะครับ Riser Music นะครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณคร
บ๊ายบายั
บ
เที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับทุกคนขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคน
มีความสุขสงกรานต์นะครับลูก